อ่ะโอเคนะครับ มาดูดัชนีวันนี้ดัชนีปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ หนึ่งพัน เดี๋ยวนะ เอาสีแดงให้เหมาะกับตลาดหน่อย หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด สิบสี่จุดหนึ่ง เจ็ด อ่ะนะครับ อ่ะดัชนีเป็นไงบ้างนะครับ ลงมามีแนวรับไหมมีนี่นะครับ แนวรับเขา ก็ตอนนี้ลงมาหาแนวรับเนาะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ อ่าแล้ว indicator เป็นยังไงบ้าง โอ้ยังม่วงเนาะยังม่วงยังไม่เขียวนะครับ ยังไม่เขียว เรารอสีเขียวอยู่นะครับ และมันยังไม่เขียว ดังนั้นมีวันหนึ่งแน่นอนที่มันจะต้องเขียว ซึ่งยังไม่ใช่วันนี้ นะครับ ดังนั้นดัชนีก็ยังมีโอกาสลงอยู่นะครับ ไม่ไม่แปลกที่เขาจะลงมานะ แต่จะหลุด แนวนั้นหรือเปล่าก็ต้องมาตามกันอีกทีนะครับว่า ถ้า ลูกๆเขา ขายแรงเนาะก็มีโอกาสที่จะไหลไหลหล่นมาเนาะถ้าไหลหล่นมาจะไปถึงไหนหรอ เปิด upside อยู่ก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ แนวนั้นครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เนาะยังมี upside ที่มันจะสามารถเลยอะเนาะเลยทิ้งทิ้งแท่งลงมาได้นะครับ แต่ก็ไม่ยังไม่ ยังไม่ยังไม่จะไม่ยังไม่จะไม่อะไรเขาเรียกนะจะไม่หลุดแบบ แรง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 จะยังไม่เห็นครับเราจะเห็นการเด้งก่อน เด้งก่อนที่จะไหลลงเออนะครับเด้งก่อนที่จะไหลลงยังไงเราก็ต้องเห็น day เด้งขึ้นไปนะครับโดยมีแนวต้านก็ที่เดิมเนาะพันหนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ แถวนั้นนะครับแถวนั้น พันสี่นี้ <laughs> ยาก ยากอยู่ ในในในรอบรอบสั้นๆเนี่ยนะครับอย่าลืมเนาะเราเราตามกัน ในระยะ day นะครับระยะ day เนาะ ดังนั้น ถ้าเด้ง นะครับ day กลับไปเขียวได้เขียวเขียวแบบไหนอ่าแบบนี้ ถ้า day กลับไปเขียวได้นะครับซึ่งเขาเขียวแน่ครับเขาเขียวแน่ นะครับแต่ ยังไม่ใช่วันนี้เนาะ อ่ะเขียวแบบนี้เขียวแบบนี้นะครับ อ่ะ เมื่อไหร่เขาเขียวแบบนี้นะครับดัชนีจะเด้งกลับไปนะครับก็แนวต้านก็อยู่ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ อยู่ในแนวนั้นเนาะแต่ช่วงนี้ก็ยังจะ ลงต่อนะครับแต่ก็ indicator ก็แหมก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าแย่เลยนะครับแต่ก็ยังเรียกว่าไม่ได้ดีเนาะ อืมถ้าเป็นคนป่วยก็ยังต้องเฝ้าดูอาการอยู่แต่ก็ ไม่ไม่ถึงกับโคม่านะครับโคม่าทีนี้ วันนี้มันลงคำถามพรุ่งนี้จะลงต่อไหมอ่ะพรุ่งนี้ เราก็มาดูระยะหกสิบนะดูระยะหกสิบนะครับ หกสิบลงมาเขามีแนวรับนะครับที่เราขีดไว้คือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก และเลยเห็นไหมครับหลุดเลยหลุดเลย เบรกไม่เบรกไม่อยู่นะครับหลุดเลยลงมานะครับ อ่ะแล้วจะ หลุดไปได้ไกลอีกไหมก็อย่าลืมนะครับว่า indicator ยังม่วงอันนี้ยังขายลงได้อีกนะครับ ลงได้อีกนะครับ แต่การลงนี้เริ่มเบาเริ่มเบาเนาะเริ่มเบา นี่เห็นไหมครับว่าตอนที่เขาลงก้อนนี้กับก้อนนี้เนาะสองก้อนนี้ ลงใกล้ๆกันครับ ที่ลงใกล้ๆกันแต่ความรุนแรงต่างกันเนาะ เออ ต่างกันต่างกันนะครับ ดังนั้น ลงแล้วนี้มันเริ่มเบาครับมันเริ่มเบาลงนะครับ อ่าให้เรียกภาษาสวยหรูคือลงมาย้ำย้ำนะครับย้ำเพื่อที่จะกลับ ขึ้นไปนะนะเพราะอย่าลืมนะครับว่าเรารอเขียวใน day อยู่เนาะดังนั้นการที่ day จะเขียวหกสิบนาทีเนี่ยก็ต้องเขียวก่อนซึ่งหกสิบนาทียังไม่เขียวครับดังนั้นเมื่อมันไม่เขียวเนี่ย เขาก็ยังจะไม่ขึ้นเนาะ ต่อให้แล้วระหว่างวันเนี่ยมันจะมีเด้งไม่มีครับพรุ่งนี้มันเด้งก่อนแน่นอนตอนเช้ามีโอกาสเด้งสูงมากตอนเช้าเนาะ ตอนเช้าจะเด้งแต่จะเด้งไม่ไกลครับจะเด้งไม่ไกลไม่ไกล เด้งก็เท่าไหร่เดี๋ยวผมดู time frame ใกล้ๆให้เนาะ ตรงไหนได้บ้าง อัพให้ก็ถ้าเด้งพรุ่งนี้ก็อยู่น่าจะประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า อืม ประมาณนั้นเนาะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นไม่น่าจะเกินนั้นแหละครับ โอกาสเกินจะจะค่อนข้างยากเดี๋ยวนะเอาแล้ว เมาส์หายแบบนึงนะ อ่ะพรุ่งนี้ถ้าเด้งนะกรอบกรอบกรอบ พรุ่งนี้ตอนเช้าจะเด้งเนาะ มีโอกาสเด้งสูงนะครับเรียกงี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวไม่เด้งเดี๋ยวหน้าแตกอีก <laughs> อ่ะนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับแล้วก็ลงเด้งเด้งไปเขาเด้งเด้งไปเขาจะชนครับเนี่ยเด้งแล้วก็ชงแล้วก็จะล่วงกลับมา ก็ลงมาก็มีโอกาสลงมาที่เดิมครับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ เนี่ย โอ้กรอบสั้นมากอ่ะ อืมเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกเนาะ เจ็ดสิบหกได้ไหมยังพอได้เนาะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหกถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่อ่ะหก กรอบประมาณนี้กรอบประมาณนี้ โอ้เด่นกรอบสั้นอ่ะพรุ่งนี้ จะค่อนข้างแคบหน่อยเนาะแล้วก็จะเด้งมาแต่ อ่าช่วงนี้ก็จะจะเล่นแคบหน่อยเนาะเพราะว่า time frame เขาพยายามลดแรงขายอยู่นะครับประมาณนี้ กรอบอยู่ประมาณนี้แหละ สั้นๆเด้งแล้วร่วงนะครับ แล้วรอจนกว่าหกสิบ จะเขียว ทันไหมพรุ่งนี้ กำกึ่ง วันพรุ่งนี้วันอะไรครับพรุ่งนี้วันพุธเนาะผมว่ามันน่าจะทำเสร็จประมาณวันพฤหัสเนาะ พฤหัส นะตรงนี้เนาะเขียวประมาณพฤหัส เทรดทันไม่ทันก็มาตามดูอีกทีเนาะ อ่ะประมาณนี้ครับประมาณนี้ดัชนีก็วิ่งวิ่งกรอบสั้นๆอยู่แบบนี้ไปก่อนนะครับ อ่าโอเค ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ โอเคแค่นี้ก่อนครับวันนี้